สวัสดีครับ เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริพรมายกูลนะครับ และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนที่ชมคลิปนี้นะครับ กับผมนาย Sehhabuding Kalo รหัส ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ อุดมศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งทับสองนะครับ สาขาวิชาการส่งเสริมสุขภาพนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เรื่องระบบต่างๆของ ร่างกายของเรานะครับ เรามาชม กันเลยนะครับ ครับระบบหายใจนะครับ respiratory system นะครับ จะมีหลักๆก็คือหลอดลมนะครับ เทเชียนะครับ จะทำหน้าที่เป็นทางผ่าน ของอากาศเข้าออกจากปอดนะครับ แล้วก็ปอดนะครับ lung ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน จากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบเลือดในร่างกายนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อกระบังลมนะครับ ไดอะเฟรมนะครับ จะทำหน้าที่เป็นพื้นช่องอกและเพดานของช่องท้องนะครับ ครับ แล้วก็ถุงลมปอดนะครับ alveoli นะครับ จะนำออกซิเจนมาปล่อย เข้าถุงลมและรับ ออกซิเจน จากถุงลมเข้ามาก่อนที่จะถูกส่งกลับไปสู่หัวใจนะครับ ที่สองนะครับ ระบบไหลเวียนโลหิตและน้ำเหลืองนะครับ circulatory system นะครับ จะมี หัวใจ heart นะครับ เป็นอวัยวะที่กล้ามเนื้อเนี่ยซึ่งสูบเลือดทั่วหลอดเลือดไปยัง ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายโดย การหดตัวเป็นจังหวะ และซ้ำๆนะครับ แล้วก็เลือดนะครับ blood เออทำหน้าที่เป็นของเหลว ชนิดหนึ่งในร่างกายประกอบด้วยน้ำเลือด เกล็ดเลือด เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวนะครับ แล้วก็เส้นเลือดนะครับ artery นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของระบบไหลเวียนโลหิต ทำหน้าที่เนี่ย ขนส่งเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองนะครับ lymph node ทำหน้าที่กรองน้ำเหลืองให้สะอาดทำลายแบคทีเรีย และทำลายเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในตัวเรานะครับ แล้วก็ม้ามนะครับ spleen นะครับ เป็นอวัยวะน้ำเหลืองที่ใหญ่ที่สุด มีเส้นเลือดมามาเลี้ยงมากมาย ไม่มีท่อน้ำ ไม่มีท่อน้ำเหลือง เลยสามารถยืดหดตัวได้นะครับ ครับ อันดับที่สามนะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับ digestive system นะครับ ก็จะมีด้วย ต่อมต่อมน้ำลายนะครับ salivary gland นะครับ มีหน้าที่สร้างน้ำลายอยู่ภายในบริเวณช่องปากของเรานะครับ แล้วก็กระเพาะอาหารนะครับ stomach เป็นอวัยวะ ของทางเดินอาหารที่มีหน้าที่ก็คือย่อยอาหารที่ผ่านการเคี้ยวจากช่องจากปากของเรานะครับ แล้วก็ตับนะครับ liver นะครับ มีหน้าที่ก็คือหลายอย่างรวมทั้งการจำกัดพิษในเมตาบอไลต์ในในเมตาบอไลต์นะครับนะครับ ตับอ่อนนะครับ pancreas นะครับ อยู่ในช่องท้องหลังกระเพาะอาหารครับ เป็นต่อมไร้ท่อมีหน้าที่ก็คือผลิตฮอร์โมนนะครับนะครับ ต่อมาครับลำไส้ลำไส้เล็กนะครับ small intestine นะครับ มีหน้าที่คือเพิ่มพื้นที่ในการย่อยอาหารในลำไส้ในลำไส้เล็กนะครับ แล้วก็ลำไส้ใหญ่นะครับ large intestine นะครับ เป็นอวัยวะที่อยู่ในระบบทางเดินอาหาร ของลำไส้ใหญ่ของคนของคนนะครับ ครับสี่นะครับ ระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ urinary system นะครับ ก็จะมีไตนะครับ kidney เอ่อคือ kidney เนี่ยสร้างการสร้างปัสสาวะ ซึ่งจะช่วยในการขับของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญสารนะครับ <coughs> แล้วก็ท่อไตนะครับ ureter นะครับ เป็นท่อที่เกิดจากใยกล้ามเนื้อเรียบ ซึ่งลำเลียงปัสสาวะเนี่ยจากไตสู่กระเพาะกระเพาะปัสสาวะนะครับ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะเนี่ย bladder นะครับ เป็นอวัยวะที่ยืดหยุ่นและกล้ามเนื้อแอ่งอยู่ณฐานเชิงกรานนะครับ แล้วก็ท่อปัสสาวะนะครับ urethra นะครับ มีหน้าที่ก็คือนำน้ำปัสสาวะจากกระเพาะอาหารจากกระเพาะปัสสาวะไปสู่ภายนอกที่ปลายลิ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับปัสสาวะ urine นะครับ เป็นของเสียในรูปของเหลวที่ร่างกายของเราเนี่ยขับถ่ายออกมาโดยไตด้วยกระบวนการกรองจากเลือด และขับถ่ายทางท่อปัสสาวะนะครับห้านะครับก็คือระบบต่อมไร้ท่อนะครับ endocrine system นะครับ ก็จะมีต่อมใต้สมองนะครับ pituitary gland นะครับ ก็จะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆนะครับ แล้วก็ต่อมไทรอยด์ดีนะครับ thyroid gland นะครับ ก็จะทำหน้าที่ผลิตและหลั่งไทรอยด์ดีฮอร์โมนเข้าสู่กระแสเลือดนะครับ แล้วก็ต่อมพาราไทรอยด์ดีนะครับ parathyroid gland นะครับ ผลิตและหลั่งฮอร์โมนพาราไทรอยด์โมนนะครับ แล้วก็ต่อมหมวกไตนะครับ ต่อมหมวกไตเนี่ย adrenal gland นะครับ จะทำหน้าที่ควบคุมการไหลเวียนโลหิตและการหดตัวของเลือดนะครับ แล้วก็ ต่อม ต่อมตับอ่อนนะครับ ก็คือควบคุมปริมาณน้ำตาลนะครับ ครับหกนะครับ ระบบสืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์เนี่ย reproductive system นะครับ ก็จะมีรังไข่นะครับ ovary ก็คือจะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ และเป็นต่อมไร้ท่อโดยผลิตฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ และก็อัณฑะนะครับ testis ก็จะทำหน้าที่สร้างอสุจิ และฮอร์โมนเพศชายนะครับ ครับจบกับการนำเสนอนะครับ ถ้า ผิดพลาดประการใดกับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ